ต่อคำไม่ครบ ไป อยู่อะไร
อยู่เย็น
อยู่เย็นไม่ใช่หมอฟิล์มก่ออะไร
โอ้โห ให้ตอบแทนปะเนี่ย
ก่ออะไร
โอ้
ก่ออะไร
ก่อก่อร่างเหรอ
ก่อล่างสระไอตอบก่อล่างโอเคไม่ใช่อ่ะอยู่อะไรอ่ะ
อยู่เป็น
เอออยู่เป็นเป็นอะไรคือต้นด้วยต่อเต่า
เป็นตาย
ไม่ใช่มันยาวๆหน่อยนิดนึงก่ออะไร โถยฟิล์ม
โอ้ยฟิล์ม
โถ
ก่ออะไรวะ
ก็โอ้ต้องตอบไปเถอะถ้านึกไม่ออกจริงอ่ะ
ก่อก่อไฟก่อไฟ
เออก่อไฟถูกแล้วถูกไฟอะไร
เอ้าโอ้โห
ไฟไฟแดน
ไฟ
ไฟแนน
มึงขอ
ขออีกทีขออีกที
ไฟแนน
ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์แนนอะไร
แนนซี่
แนนซี่ ซี่อะไร
ซี่โครง
ซี่โครง
อุ้ย
โครงอะไร
โครงสี่สุภาพ
มาอย่างเท่เลี้ยวไปไหนไม่รู้เป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอะไร
เป็นตุเป็นตะเอ้
เออเป็นตัวเป็นตา
ย
ตาอะไร
ตะตะตะภาพ
สภาพภาพอะไร
พระพจน์
ภาพพจน์พจน์อะไร
พจนานุกรม
พจนานุกรมกรมอะไร
กรมแรงงาน
กรมแรงงาน
ใช่เหรอ
เอองานอะไร
งานอะไรงานง่าย
ไม่ใช่
โครงสร้าง
โครงสร้างโครงสร้างสร้างอะไร
สร้างสรรค์
สร้างสรรค์
เย้ลูก
สรรค์อะไร
สรรค์อะไรวะ สันสันติภาพ
ไม่ใช่วัยรุ่นชอบพูดเลยคำนี้งานอะไรไอ้ฟิล์มได้ปะคำเนี้ย
โอ้โหยังไม่รู้เรื่องเลย งานงับ
ไม่ใช่สรรอะไรสรรอะไร
ผมตอบสันติภาพไปยังวะ
ตอบไปแล้วสรรอะไร
โอ้โหโห
สรรอะไรขึ้นต้นด้วยพอพานอะสรรอะไร
โอ้โหมันชัดเจน
สันติภาพ
อะไรเนี่ย
ขนาดนี้
ตอบกี่รอบแล้ววะ
รอบสามแล้วรอบเนี้ย ก็งานงุ่มงานงุ่มง่าม
สรรอะไรเอ้าสรรอะไรพอต่างคนอะคำสุดท้าย
โอ้โหมันง่ายขนาดนี้กูเฉลยได้เลยไหม
มึง ของมึงด้วย
อ๋อ
ผมตอบสันติภาพไปยังอ่ะ
มึงตอบรอบที่สามรอบนี้จะรอบที่สี่
รอบที่สี่อ่ะ
สามกรนะ
เออสรรพากรเออสรรพากรพิมพ์ชนะ
เอาถูกเหรอไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย